ข่าวมวยปล้ำหนึ่งนาที วันนี้ขอเสนอฮองโฮแกนเสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เพราะว่าหัวใจ เฉียบพลัน โดยล่าสุดฮองโฮแกนได้รับอาการบาดเจ็บ และต้องผ่าตัด ซึ่งล่าสุด สุดครับเจ้าตัวได้เสียชีวิตแล้ว ในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี และนี่คือคือตำนานนักมวยปล้ำ ที่ดีที่สุด ของวงการมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพราะนี่คือ The Hollywood Main Event Night Show ใช่ครับ เขาเสียชีวิตแล้วในวัย เจ็ดสิบ ปี ปี ในโรงพยาบาล ใน ในขณะที่กำลังผ่าตัด และรักษาตัวจากโรค